สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ วันนี้ เพิ่งไปดูเอ่อ หนังมานะครับ เป็นหนังที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นหนังตลาดนะครับผม นั่นก็คือ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ เพิ่งไปดูมาสดๆเลยครับผม แล้วก็มาทำคลิปรีวิวเลยหลังจาก ดูในโรงหนังเสร็จนะครับ รีบขับรถกลับบ้านมารีวิวเลยนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับผม ไม่ได้ดูวันแรก มาดูวันที่สองครับ ก็คือวันพฤหัส ผมพูดกับตัวเองทุกครั้งครับ ว่าหนังตลาด ก็แค่หนังตลาด ใช่ครับ หนังตลาดจริงๆ แต่ที่คุยโวว่าสยองขวัญ มันก็ไม่ไม่สยองขวัญขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนพยายามฝืนธรรมชาติของตัวหนัง รสชาติเลยเพี้ยน นะครับ เพี้ยนไปเลยนะครับ ฝืนทำให้สยองเกินไป จัมป์สแกร์ก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลยครับ แต่เรื่องความ dark ยกให้ครับ เพราะ dark มากๆ dark กว่าหนัง เรื่องอื่นๆของ Marvel นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ dark ที่สุดของ Marvel เลยก็ว่าได้ แต่ในฐานะแฟน Marvel คนหนึ่งพูดเลยว่าค่อนข้างน่าเบื่อ นะครับ น่าเบื่อ น่าเบื่อเลย มันก็ดูได้แหละครับ ดูเพลินๆดีนะครับ แต่ไปในทางน่าเบื่อมากกว่าสำหรับแฟน Marvel บางจำพวก ย้ำว่าบางจำพวกนะ และอาจจะเซอร์ไพรส์แฟน Marvel บางคน ส่วนใครไม่ใช่แฟนอาจจะตื่นตาตื่นใจสนุกไปกับหนังเรื่องนี้ก็ได้ นะครับ แต่ผมนั้นรู้สึกเฉยๆ ไปในทางค่อนข้างน่าเบื่อมากกว่านะครับ บอกตามตรง รสชาติแปลกใหม่ของหนังมาเวลที่เป็นรสชาติที่ดูฝืนจนรสเพี้ยนไปในทางอื่น มันก็มันก็แปลกใหม่นะครับ แต่ว่าดูรสชาติมันฝืนๆนะครับ เหมือนเหมือนพยายามปรุง ให้มันดูแปลกใหม่ แต่มันก็รู้สึกฝืนฝืนๆไปนิดนึงนะครับ แล้วตัวอย่างเนี่ยก็สปอยแทบจะหมดเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะหมดเลย แล้วผมดูตัวอย่าง มาหมดเลยนะครับ เวลาในการดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยไปนิดนึง รู้สึกว่าจะตัดออกเยอะนะครับ น่าจะตัดออกเยอะแน่แหละ คิดว่างั้นนะ เพราะว่าสองชั่วโมงหกนาทีเนี่ย น่าจะตัดเยอะพอสมควรครับ เวลาในการปล่อยของดูจำกัดไปนิดหน่อย เลยไม่ค่อยจะ enjoy กับมันสัก สัก สักเท่าไหร่อะนะ สำหรับผมนะ สองชั่วโมงหกนาที ก็ใช้คุ้ม นะครับ ใช้คุ้มอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยคุ้มสำหรับ เอ่อ ตัว หัวใจของเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ การเล่าเรื่องก็สลับไปมางงบ้างเข้าใจบ้างนะครับสำหรับคนดูบางคน นะครับแต่สำหรับผม ที่ดูวันด้ามาก่อนและ What If มาก่อนก็ ไม่ค่อยงงนะครับแล้วก็ไม่มึนเลยแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันก็ ก็ไม่ได้ไอไม่ได้ทำให้เรามึนงงมากครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูวันด้าหรือ What If มาก่อนก็ก็ดูได้ครับเพราะว่ายังมีเล่าเท้าความบ้าง นะครับ แต่ ขนาดผมดูวันด้าและ What If มาก่อนยังมึนเลยครับ ยังมึนบ้างเลยครับ มันเร็วมาก มันเร็วมากไปครับรู้สึกไม่ค่อยสุดด้วย เอาง่ายๆเลยครับช่วงต้นจนกลางเรื่องเนี่ยน่าดูกว่าช่วงท้ายอีกครับ บอกตรงๆว่า ซีนท้ายๆเนี่ยสนุกกว่าเยอะเลยครับสนุกกว่าซีนท้ายๆเยอะเลยครับไอ้ช่วงช่วงต้นนะช่วงต้นสนุกกว่า ซีนท้ายๆเยอะเลยครับแต่ข้อเสียของช่วงต้นก็ ก็มีนะตรงแม่งยืดการปูบทมากเกินไปหน่อยนะครับแถมแม่งปูมาอย่างดีเอาตัวละครที่มาเซอร์ไพรส์องค์กรที่มาเซอร์ไพรส์มาฆ่าเล่นเป็นผักปลา นะครับเหมือนแบบเออ เหมือนแบบเอาเบเนดิกต์คัมเบอร์แบทนะครับเออหมอแปลกอะมาฮาครับ ส่วนตัวอื่น เอามาฆ่านะครับ ทั้งเรื่องฮาอยู่แค่เครดิตตัวที่สองอะที่เหลือก็พอขำขำขำแห้งๆนะครับฮาได้ฮาแค่เครดิตตัวที่สองเว้ย ไอ้ที่เหลือแม่งขำแห้งๆอะ รู้สึกเสียดายตัวละครในเรื่องนี้มากๆครับเหมือนไม่ให้ความสำคัญเลย และเหมือนไม่ให้เกียรติตัวละครเหล่านั้นด้วยนะครับที่เอามาเล่าอ่ะเหมือนไม่ให้เกียรติตัวละครนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย แม่งเติบโตมากับตัวละคร เหล่านี้นะครับที่ถูกจับมาฆ่าเนี่ยเหมือนผักปลาเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับดูแล้วไม่ค่อยถูกใจเลย แต่ตัวหนังกระชับดีครับถึงแม้จะสองชั่วโมงหกนาทีระยะเวลาในการเล่าก็ค่อนข้างน้อยแต่ถ้ามองในแง่มุมของแฟนหน้าใหม่และ สายหนังมาเวลนะครับโดยเฉพาะที่ไม่ได้เสพ comic เนี่ยมันค่อนข้างจะกระชับและเข้าใจง่าย อันนี้มองในแง่ของแฟนหน้าใหม่ หรือสายหนังมาเวลโดยเฉพาะนะ แล้วการยึดเอาตัวละครอย่างหมอแปลกและวันด้า มาเป็นตัวหลักเนี่ยเพื่อให้หนังดูสเกลใหญ่ขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นดาบสองคมของมาเวล ได้เลย ก็เข้าใจแหละครับว่าอยากให้เฟสสี่ในหนังทุกๆเรื่องเนี่ยมีฮีโร่มากกว่าหนึ่งตัวหนึ่งคนหนึ่งกลุ่ม แต่ทำแบบนี้ก็ดาบสองคมชัดๆเลยครับ มันแยกเล่าแยก แยกเล่ายากมากพูดได้เลยว่าแยกเล่าเนี่ยตัวละครแต่ละตัวในหนังเรื่องเรื่องเดียวเนี่ยที่เป็นตัวละครหลักเนี่ยมันค่อนข้าง เล่าแยกได้ยากมาก การจะเล่าตัวละคร scale big big scale ใหญ่ๆเนี่ยที่อยู่ในหนังเรื่องเดียวกันเนี่ยมันต้องใช้เวลามากพอสมควร ถ้าพลาดคือหนังแย่ได้เลย แต่ในทางกลับกันถ้ารอด คือรุ่ง หมอแปลกเป็นตัวอย่างครับ ทั้งเรื่องเนี่ยจะมีบางฉากที่รุ่ง บางฉากที่ร่วง มีทั้งรุ่งและร่วงในเวลาเดียวกัน แต่ไปในทางรุ่งมากกว่าร่วง ในหนังเรื่องนี้เนี่ยพูดได้ว่ารุ่งมากกว่าร่วงครับ เพราะว่าโฟกัสในการเล่า ในส่วนตัวละครนั้นๆ ไม่ค่อยหลุดโฟกัสเลย ถึงแม้จะมีอะไรมาขัดก็ตาม มาแทรกก็ตาม แต่ข้อเสีย ของการโฟกัสมากไปคืออะไรครับ คือความน่าเบื่อ และหลุดโฟกัสในบางจุดไป เช่นทั้งเรื่อง โฟกัสแต่ตัวละครหลักครับ จนแน่นและรู้สึกเอียนมากๆ จนความรู้สึกที่ต้องเน้น หรือโฟกัสที่เรื่องของ multiverse หรือจักรวาลคู่ขนานอะไรก็ตามแต่ มันจางและรสชาติจืดไปเลย การเล่าเรื่องของ multiverse มันน้อยไปจนรู้สึกว่ามันหลุดโฟกัสเรื่องนี้ ไป จนความรู้สึกเรา มันรู้สึกได้เลยว่ามันเล่าน้อยไปจริงๆครับ ในส่วนของเรื่อง multiverse เนี่ย มีพูดถึงมากบ้างครับ มีพูดถึง บ้าง แต่กลับไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญเท่ากับตัวละครที่กำลังจะทำไม่ดีไม่ร้ายให้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งไปเลย จนรู้สึกว่า นี่เรื่อง Doctor Strange หรือ Scarlet Witch วะ ดูวันด้าเนี่ย ดู ดูแล้วรู้สึกว่ามันเด่น นะครับ รู้สึกว่ามัน มันเด่นกว่าหมออีกนะ แต่ก็ถือว่าช่วยเคลียร์ประเด็นวันด้าไปในเรื่องนี้ไปเลย ก็โอเคครับ ไม่แย่ถือว่า หนังเรื่องนี้มีเอกลักษณ์ในตัวของมันดีครับ แต่ใครอยากดูผมแนะนำว่าอย่า อย่าทำการบ้านมาก่อนนะครับ อย่าดูตัวอย่างปิดโซเชียลหนีไปเลย เลี่ยงสปอยดีที่สุด เข้าไปดูแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะดีกว่า จะว้าวมาก มันจะทำให้รู้สึก เซอร์ไพรส์และอิ่มเอมกับตัวละคร รับไปได้อย่างไม่เสียใจทีหลังนะครับ แล้วผม แล้วรู้สึกว่าผมเนี่ยเหมือนจะจับจุดบางอย่าง ได้แล้วนะครับ มีความคิดแวบขึ้นมา ว่าเออ เหมือนมาเวลเนี่ยมันอยากให้เราชินกับหนังที่มันมีตัวละคร มีฮีโร่โผล่ออกมาเยอะๆหรือเปล่าวะ หนังที่ไม่ใช่อเวนเจอร์แต่ มีฮีโร่โผล่มาเยอะๆ แล้วเหมือนหนังเรื่องนี้จะเปิดทางไปสู่ multiverse อื่นๆหรือเปล่าวะ เพราะว่ามันเล่นได้เยอะมากเลย เล่นไปทางต่างๆได้เยอะมาก เพราะว่ามันจะได้เล่นได้หลายแบบ ได้เหมือนหนังเรื่อง เรื่องอื่นๆนะครับ แบบเหมือนสไปเดอร์แมนที่มันเล่นได้หลายแบบเลยครับ เพราะว่า multiverse มันแตกแขนงออกไปแล้วนะ เราได้รู้แล้วว่ามันเออ multiverse มันเยอะ มีจักรวาลคู่ขนานจักรวาลอื่นพหุจักรวาลอะไรก็ตามแต่มันเล่นได้เยอะ เล่นได้เยอะมากนะครับ เหมือนหนังเรื่องนี้เนี่ยแค่หยอดหยอดแค่น้ำจิ้มครับ ของจริงมันต่อจากนี้ แน่นอนคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือความคิดที่แวบมาหลังจากเดินออกจากโรงหนังชั่วครู่อยู่ๆก็แวบขึ้นมาในหัวนะครับ ไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็คิดขึ้นมา โดยรวมหนังก็ไม่ได้แย่อะไรครับ ไม่ได้แย่เลย เพราะเนื้อเรื่องโครงเรื่องยังคงมาตรฐานของมาเวลอยู่ โทนสีและมุมกล้องผมก็ชอบด้วยครับ และประทับใจมาก โทนสีของหนังก็เข้ากับธีมของเรื่องดีครับ อยากให้เป็น เข้ากับธีมของเรื่องในแบบที่มาเวลอยากให้เป็นนะครับ มุมกล้องก็ดีในระดับที่คุ้มค่ากับการใช้กล้อง IMAX ในการถ่ายทำ นะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ มุมกล้องดี การเฟรมการขยับกล้องดีมาก เสียงแสงสี จัดเต็ม แสงเสียงเอ่อ ก็ให้ฟีลรู้สึกเหมือนหนังเก่ายุคก่อนๆนะครับ แสงแวบๆฟ้าแลบๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แลบแป๊บแลบแป๊บนะครับ เสียงก็ใช่เลยคล้ายๆกับหนังยุคก่อน นะครับ ผู้กำกับที่เลือกมาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีนะครับ แถมเข้ากับหนังมาเวลที่มีเอกลักษณ์ในตัวค่อนข้างสูงอยู่แล้วด้วย หลังๆเหมือนสตูดิโออยากให้มีผู้กำกับที่มีความสามารถและแนวทางเฉพาะตัวมากำกับหนังฮีโร่ของตัวเองครับ เพื่อเพิ่มความแปลกใหม่ ด้วยแหละมั้งนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัว แถมเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผู้กำกับแต่ละคนก็ นำมาพลิกแพลงเล่นได้อีกหลายแบบเลยครับ ถือว่าฉลาดมากสตูดิโอสตูดิโอนี้เนี่ย โดยส่วนตัวก็ ไม่ผมก็ไม่ใช่สายทฤษฎีมาเวลนะ แต่ผมพูดเลยว่าแฟนมาเวล น่าจะรู้สึกว่าหนังนี้น่าเบื่อ นะครับ เหมือนที่พูดไปต้นคลิปอะครับ แต่ขอมาขยายเพิ่มนิดนึงว่า ไอ้ที่ผมบอกว่าน่าเบื่อเนี่ย ไอ้น่าเบื่อที่ว่าเนี่ยคือน่าเบื่อในเรื่องความเร็วและเวลาในการ เล่า ในการให้เราได้เสพและรู้สึก ถึงตัวละครเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่สุดนะครับ แต่ในทางกลับกันก็รู้สึกโคตรสะใจกับพวกที่เป็นสายแฟนมาเวลที่เป็นพวกช่างมโนและพวกทฤษฎีอะครับ คือ หนังเรื่องนี้แม่งรู้สึกตบหน้าไอ้พวกนั้นยับ ยับเยินเลยครับ คือแกงมากนะครับ รู้สึกว่ามันแกงมาก ไอ้สายเชื่อมโยงนู่นนี่นั่นจับพลัดจับผลูมารวมกัน บอกเลยว่าคาดหวังไว้ก็ผิดหวังไปเลยนะครับ รู้สึกสะใจครับ รู้สึกสะใจตรงนี้ แต่ในทางกลับกัน ผมก็อยาก ผมก็พูดได้ว่าเกรดหนังเรื่องนี้ก็ดูตกไปเยอะเหมือนกันนะ เกรด เกรดหนังของมาเวลเนี่ย เพราะการเล่าเรื่องมันเล่าได้มากกว่านี้ครับ หนังที่ดีมันก็ดีได้มากกว่านี้ครับ มันเป็นหนังดีครับ แต่มันดีได้มากกว่านี้เว้ย การกำกับของแซมไรมี่เองก็ ก็ดีนะ จับโยนจับเหวี่ยงได้มันดี แต่แค่ในช่วงแรกครับ มัน drop ลงในช่วงหลังๆ ที่ทุกอย่างดูง่อยลง นะ แต่ก็ยังคุมเชิงได้ดีครับ ไม่งั้นจะ ไปในไปไกลกลายเป็นหนังอเวนเจอร์ไปเลยอะครับ เพราะว่าถ้าไม่คุมเชิงไว้ดีๆนี่กลายเป็นหนังอเวนเจอร์ได้เลยนะ เพราะว่า ถ้าจับนู่นจับนี่โยนมาในหนังเรื่องเดียวเนี่ยคืออเวนเจอร์แน่ๆครับ และผมก็รู้สึกดีนะที่มันไม่ใช่หนัง service แฟนด้วย ถือว่า ถือว่ากลมกลืนครับ และกลมกล่อมดี มันผสมผสานความเป็นมาเวลและแซม ไรมี่ได้อย่างแปลกใหม่และลงตัวได้ดีเลย คนที่ดูคลิปนี้หรือฟังตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะ อาจจะเหมือนดูพูดวกวนวกไปวนมา แต่นี่คือความรู้สึกที่เพิ่งออกมาจากโรง สดๆร้อนๆเลยครับ แล้วรีบกลับบ้านมาอัดคลิปเนี่ยคือเป็นความรู้สึกสดๆร้อนๆเลยครับ ส่วนคะแนนเรื่องนี้ผมขอให้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม เต็มสิบก็แล้วกัน มันก็สยองและระทึกขวัญแหละครับ แล้วก็ dark dark ด้วย นักแสดงก็เล่นดีอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่พูดถึง ซี จี ก็โอเคอยู่แล้ว ไม่พูดถึงครับ มาตรฐานของ Marvel Studio อยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าหนังเนี่ย มันเล่นใหญ่ไปหน่อย จนรู้สึกว่ามันแผ่ว นะครับ ในด้านการโฟกัสนะ ตัวละครเนี่ย การโฟกัสตัวละครและหัวใจของเรื่องเนี่ย มันรู้สึกแผ่ว นะครับ มันไม่โฟกัสตรงจุดมากสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นรสชาติที่แปลกและใหม่ของหนังฮีโร่มาเวล นะ ที่ผสมความสยองขวัญลงมาด้วย ที่ไม่มีหนังเรื่องไหนทำมาก่อนอ่ะ แต่ก็รู้สึก fail กับการหยิบตัวละครที่ ที่สำคัญสำคัญเนี่ยมาฆ่าเป็นผักปลา เยอะมาก และยังอยากให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยมีบทบาทต่อไปในอนาคต เพราะว่ามันเล่นได้อีกเยอะเลย หนังตลาดครับ มันเล่นได้เยอะ แต่ผมว่ามีแน่นอนครับ มาขนาดนี้แล้ว เปิด multiverse ซะขนาดนี้แล้ว ต้องมีครับ ต้องมีแน่ๆ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้พูดไม่ถูกใจใคร หรือพูดผิดๆถูกๆ หรือวกวนจนฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย หรือมีเสียงรบกวนภายนอกเนี่ย ขออภัยครับ เพิ่งดูจบครับ เรียบเรียงความรู้สึกไม่ค่อยทัน รีบเกินไป นะครับ รีบเกินไปนะครับ รีบอัด อัดคลิปเกินไปนะครับ ก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีเหตุผิดพลาดอะไร ส่วน ก่อนจากกันชอบซีนไหน คอมเมนต์ได้ ส่วนตัวผมชอบซีนที่ซอมบี้สเตรนจ์ต่อสู้ครับ ไม่อยากขยายกว่านี้เดี๋ยวจะเป็นการสปอยเอา เพราะว่าบางคนยังไม่ได้ดูนะครับ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Adios.